สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of P'LUM วิถีพี่ล่ำนะ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะครับ พอดีนะครับมี เพื่อนนะครับมือใหม่ท่านหนึ่งนะ ถามผมเข้ามานะครับว่า ระหว่างนะครับที่เราใช้ยายาตีหรือยาโดบเนี่ยระหว่างยกอะครับที่เราผสมนะครับ แล้วก็ ให้ไก่กินเนี่ย มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องผสมยานะครับ แล้วดูดใส่ ตัวไซริงนะครับ แล้วก็ที่ต่อสายยางแบบนี้ครับ อ่ามันจำเป็นไหม เนี่ย อ่าที่ต้องผสมยานะครับอ่าในภาชนะอ่าประมาณเนี้ย อ่าประมาณนี้ก็ได้อ่าภาชนะ นะครับ อาจจะเป็นถ้วยเล็กๆหรือ ก้นขวดตัดก็ได้นะครับ ให้เป็นภาชนะแบบนี้อ่า จำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่เราต้องผสมนะครับ เราใช้ตัวเอ่อไซริงเนี่ยอืมต่อสายยางนะครับ แล้วก็ ดูดแล้วก็ใส่ใส่เข้าไปในโทษนะครับ ใส่ไปทางปากไก่เนาะหย่อนไปถึงกระเพาะเขานะแล้วก็ให้เขากินเนี่ย มันจำเป็นไหมที่ต้องทำแบบนี้นะครับอ่ามีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะแล้วก็ ถ้า ไม่ให้แบบนี้ได้ไหมเพราะเอ่อเพื่อนท่านนี้เขาบอกว่าเวลาเขา เอ่อไปชนไก่เนี่ยเขาไปกันแค่สองคนนะครับ เหมือนเอ่อทำแบบนี้แล้วมันดูยุ่งยากไปนิดนึงนะครับ มันดูหลายขั้นตอนเนาะต้องผสมแล้วก็มาดึงแล้วต้องป้อนอะไรอย่างเงี้ยอ่าไปกันแค่สองคนคนเขาจำกัดเงี้ยเราสามารถให้กินแบบจากขวดเลยได้ไหมอะไรได้ไหมทำนองนี้นะครับอ่าคำถามจะประมาณนี้นะครับอ่าผมก็จะมาตอบให้นะครับเพราะผมมองว่า คำถามเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ท่านอื่นแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า ยาโดบนะครับยาตีเนี่ยของแต่ละบริษัทแต่ละค่ายเนาะเขาออกเอ่อทำออกมาเนี่ย เอ่อไม่เหมือนกันนะครับบาง บริษัทนะครับเขาทำออกมามันจะมีทั้งแบบเป็นแบบเม็ดด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นแบบน้ำด้วย นะครับอย่างที่มีในท้องตลาดทั่วๆไปตอนนี้อ่าแต่บาง บริษัทแล้วนะครับเขาก็ทำมาออกมาในรูปของแบบสมมตินะครับนี่สมมติเฉยๆขวดไม่ใช่นะครับอ่าเขาจะทำมาออกมาเป็นในรูปแบบของขวดอย่างนี้เลยอาจจะสองขวดสามขวดอย่างเงี้ยอ่าบางบริษัทอาจจะทำมาเป็นรูปแบบขวดบีบอย่างนี้ อ่าอย่างเงี้ยแล้วก็บีบ ใช้บีบให้กินได้แต่ไม่ใช่ขวดนี้นะครับอันนี้ขวดผมยกตัวอย่างเฉยๆเนาะ อย่างเงี้ยมันก็จะง่ายหน่อยเวลาให้ไก่บางบริษัทเขาจะทำมาไม่จะเป็นแบบเม็ดไงอ่ายาตีเขาอะยาโดบเขาระหว่าง ระหว่างที่เราเอาไก่เข้าชนอ่ะอ่ามันก็เป็นแบบขวดนี้สองขวดสามขวดก็ว่าไปเป็นยาอักเสบลดบวมเอ่อก็ดีนะครับยาบินก็ดีหรือว่าจะเป็นตัวขวดใหญ่เป็นกลูโคสเป็นเอ่อพลังงานก็ดีอะไรทำนองเนี้ยเขาทำเป็นขวดงี้มันก็ใช้ง่ายใช่ไหมครับแต่บางบริษัทแล้วนะครับเขาก็ทำมาเป็นในรูปแบบของ ทั้งตัวยาขวดแบบบีบต่างๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของที่เป็นตัวยาเม็ด อ่าซึ่งไอ้ตัวยาเม็ดเนี่ยแหละมันสำคัญตรงนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆไว้แล้วกันว่า ไอ้ตัวยาเม็ดที่เขาให้มาเนี่ยอ่าในในส่วนของบางค่ายหรือบางบริษัทนะครับตัวยาเม็ดที่เขาให้มาเนี่ยมันจะส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ในรูปแบบของแคปซูลใช่ไหมครับ ในรูปแบบของแคปซูลทีนี้เวลาที่เราจะใช้ยาเนี่ย สาเหตุที่มันจำเป็นจะต้องผสมนะครับบางคนนะทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้ยาแบบนี้ผิดอยู่นะครับยังใช้ยาผิดอยู่อ่าบางทีใช้ไปแล้วมันไม่ค่อยได้ผลเนี่ยเพราะเราใช้ เขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อ่าผิดอยู่ก็มี วิธีการนะครับสำหรับค่ายหรือบริษัทที่ยาเขาให้เป็นเป็นเม็ดแคปซูลใช่ไหมครับไม่ว่ายาอักเสบลดบวมก็ดีหรือว่าในส่วนของยาบินก็ดีนะครับวิธีการใช้ก็คือให้เรานะครับหาภาชนะมาแบบผมก็ได้เป็นถ้วยเล็กๆก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับที่เล็กๆอ่ะ อ่าตัดตูดก้นขวดมาก็ได้นะครับเป็นเล็กๆเงี้ยให้เราสามารถใส่ ตัวยาได้นะครับคือข้อดีของมันก็คือ อย่างเราเป็นยาแคปซูลใช่ไหมครับสมมุติเราใช้ของเอ่อยาของบริษัทนี้นะครับเป็นแคปซูลอ่าแล้วก็ใช้ตามปริมาณอ่ะครับว่าเขาบอกให้หนึ่งเม็ดหรือครึ่งแคปซูลหรือครึ่งหรือทั้งแคปซูลเลยแล้วก็เทผงยาลงไปใช่ไหมครับอาจจะเป็นยาบินนะครับรวมกับยาเอ่อแก้ อักเสบลดบวมเลยนะครับรวมกันนะครับหรือเป็นอาจจะเป็นยาที่ ห้ามเลือดยาเฉพาะทางต่างๆที่เขามีเป็นตัวเสริมมานะครับถ้าเราจะใช้ผสมเนี่ย อ่าแล้วก็ใส่ใส่เทตัวยาใส่ลงไปใช่ไหมครับทีนี้วิธีการละลายยาเนี่ยมันสำคัญตรงนี้คือว่าเราจะใช้น้ำนะครับก็คือเป็นน้ำที่เราให้ไก่กินนะเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับเน้นนะครับเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดเลยนะเทใส่ลงไปนิดเดียวนะครับแค่นิดเดียวเนาะอ่าเทไปใส่ไปในผงยาที่เราเทลงไปอะครับเราก็คนผสมเลยนะครับ คือสามารถใช้อะไรคนก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมผมใช้นิ้วเลยนะเพราะมันสัมผัสแล้วมันรู้สึกได้เลยว่ายามันแตกตัวหมดไม่หมดยังไงผมจะใช้นิ้วคนเลยครับคนผสมเลยอ่าให้เข้ากันดีๆเลยนะครับระหว่างตัวของน้ำเปล่ากับตัวยาที่เป็นแบบผงของเราอะนะครับคนคนคนจากนั้นนะครับเสร็จปุ๊บพอคนเสร็จปุ๊บทีนี้อ่าเรามียาตัวอื่นอีกอาจจะเป็นในส่วนของยาเออ ลดหอบก็ดีที่เป็นแบบขวดแบบนี้อ่ามันจะเป็นรูปขวดอย่างนี้ก็มีใช่ไหมครับบางบริษัทอ่ะอ่าเราถึงจะบีบอย่างเงี้ยใส่ลงไปในนี้อาจจะเป็นตัวกลูโคสตัวอะไรก็ตามมาที่ให้เอ่อพลังงานนะครับบีบใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็คนเหมือนเดิมครับให้ตัวยาเข้ากันใช่ไหมครับ อ่าแล้วเราก็จะใช้ตัวเอ่อ ไซริงนะครับไม่ต้องใช้ใหญ่มากนะอย่างของผมนี่ก็แค่สิบมิลลิลิตรนะครับอ่าแล้วก็ใช้ต่อกับสายสายเออเป็นสายยางเส้นเล็กๆเงี้ยครับมันจะมีหลายความหนานะครับแตกต่างกันไปนะให้เพื่อนๆเลือกนะครับในส่วนของสายยางเนี้ย ให้เพื่อนๆเลือกเออไม่แข็งจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปคือถ้าแข็งจนเกินไปเนี่ยบางทีอ่ะเรามือใหม่เราสอดเข้าไปในคอไก่อ่ะถ้ามันแข็งบางทีมันไปตำพวกเนื้อเยื่อในลำคงลำคอนะครับอักเสบเป็นแผลได้นะแต่ถ้าอ่อนเกินไปอีกมันเวลาหย่อนเข้าไปถ้าเป็นมือใหม่เรายังไม่ค่อยชำนาญใช่ไหมครับบางทีเราหย่อนเข้าไปอย่างเงี้ยสายมันหักมันพับได้มันจะมีอ่อนกว่านี้นะครับให้เพื่อนเลือกประมาณนี้อ่าสายมันจะไม่แข็งและอ่อนจนเกินไปเนี่ยครับประมาณนี้เลยเนี่ยความยาวผมว่าผมก็ใช้อยู่ไม่เกินยี่สิบเซนประมาณสักยี่สิบเซนก็พอนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็หลังจากนั้นนะก็ดูดเลยนะครับพอคนยาเข้ากันดีแล้วเพื่อนๆก็ดึงยาเข้ามาไว้ในสลิงให้หมดเลยนะครับสมมุตินะครับอ่าเราดึงเข้ามา อ่าได้ประมาณนี้เนี่ยแค่นี้เองยาที่เราจะต้องให้เขาให้ไก่กินอ่ะก็จะรวมรวมกันมาอยู่ในทุกยาเลยมันจะง่ายแล้วมันจะสะดวกนะสำหรับผมนะครับส่วนตัวผมผมทำแบบนี้แต่ทีนี้ว่า เพื่อนท่านนี้บอกว่าไปแค่สองคนมันจะดูยุ่งยากไปอะไรทำนองนี้ให้จากขวดนี้ได้ไหม อ่าให้จากขวดโดยตรงได้ไหมอย่างที่ผมบอกไปบางค่ายเขาก็ทำมาเฉพาะแบบขวดนะครับในตัวยาหลายๆตัวเขารวมมาก็ดีหรือว่าอะไรก็ดีนะบางบริษัทอ่ะเราก็ให้ได้นะครับในกรณีที่ไก่เรานะครับ เรียกว่าไม่โดนตี อ่าไม่โดนตีตรงบริเวณเอ่อกระเดือกคอมากจนเกินไปเพราะเพื่อนๆต้องคิดก่อนว่าถ้าไก่โดนแผลเนี้ยมากๆนะครับบางครั้งแล้วเราป้อนข้าวไก่ยังกลืนข้าวไม่ลงเลยอืมเวลาเราป้อนข้าวไปเนี่ยถ้าโดนแผลหน้าคอมากๆเนี่ยคอบวมคอลั่นคออักเสบเนี่ยบางทีเราป้อนข้าวเราต้องคอยเอานิ้วนะครับดันข้าวลงคอเขาเลยเพราะว่าบางทีกลืนไม่ลงนะครับเช่นกันนะครับบางครั้งแล้วถ้าเราไม่ใช้แบบนี้อ่าคือถ้าเราดึงยามาไว้อย่างเงี้ยเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราสามารถใส่ไปที่คอเขาได้เลยนะครับหย่อนไปนะครับค่อยๆหย่อนลงไปนะครับให้ถึงกระเพาะเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยๆบีบยานะครับคือตัวยาจะไปอยู่ที่กระเพาะเขาเลยนะพร้อมเอ่อถูกดูดซึมดึงไปใช้ได้เลยนะครับมันจะง่ายเพราะว่าบางครั้งแล้วไก่เราโทษนะครับบางครั้งแล้วไก่เราเงี้ยถ้าเราให้แบบนี้อย่างที่ผมบอกโดนแผลคอน้อยนะครับแผลกระเดือกแผลหน้าคอมากๆคอบวมไก่จะกลืนแม้กระทั่งน้ำนะครับยากยิ่งป้อนข้าวเราป้อนข้าวเป็นก้อนๆไปอย่างเงี้ยเราต้องช่วยรีดลงเลยบางทีไก่เราโดนเยอะแผลหน้าคอแผลอะไรทำนองเนี้ยอืม โดนเยอะใช่ไหมครับมันก็จะป้อนยากรวมถึงการป้อนยาด้วย นะครับบางทีแล้วมันยากไงอ่ามันไม่ง่ายเหมือนที่ ใช้ตัวสลิงป้อนส่งสายยางส่งลงไปอ่ะมันง่ายมากนะครับอ่าก็จะประมาณนี้เนาะแต่ถ้ามันเป็นตัวยาอย่างเงี้ยอ่าแล้วบางครั้งอ่ะตัวยาพวกเนี้ยที่เราจะป้อนอ่ะถ้าเราไม่ใช้แบบสลิงส่งลงไปใช่ไหมครับบางครั้งแล้วว่าเราป้อนลงไปตัวยาบางแต่ละบริษัทความเหนียวความหนืดของตัวยาไม่เท่ากันนะครับบางครั้งแล้วไก่เรานะเจ็บมาเหนื่อยมาการกลืนการกลืนน้ำยังยากเลยนะครับแล้วตัวยามันเหนียวบางทีไก่สำลักยานะครับป้อนไปแล้วไก่สำลักอ่าลงไปในหลอดลงหลอดลมคือ ผมมองว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเป็นไปได้จริงๆอ่ะอ่าถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้แนะนำให้ทำแบบที่ผมแนะนำไปมากกว่าก็คือผสมยาต่างๆนะครับลงไปในภาชนะนะครับอ่าอะไรก็ได้นะครับเท่าที่เราหาได้เนาะอ่าทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวใช้ตัวเออ ไซลิงแบบนี้ดูดขึ้นมาใช้งานจะดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันมันสะดวกแล้วมันง่าย นะครับแล้วมันจบในครั้งเดียวมันมันง่ายเลยอ่ะถ้าถ้าคนทำประจำผมว่ามัน ลองไปฝึกทำดูสำหรับเพื่อนมือใหม่อ่ะบางทีแล้ว ข้อดีมันเยอะข้อดีมันเยอะเลยผมมองไม่แทบจะไม่เห็นข้อเสียมาเลยถ้าเราทำให้ถูกวิธีนะครับถูกหลักอ่ะอืมแล้วข้อดีมันเยอะแล้วมันก็เรียกว่ามันทำง่ายมันง่ายง่ายแล้วก็เร็วจบเร็วด้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็คือจะง่ายเลยนะมันมันคือเพื่อนมือใหม่ท่านนี้เขามองว่าเอ่ออาจจะดูยุ่งยากไปหน่อยแต่จริงๆแล้วถ้าเราทำชำนาญเราคล่องแล้วนะครับเราทำประจำนะมันจะเร็วเป็นอัตโนมัติเลยแล้วมันจะง่ายมากเลยนะครับในการป้อนยาแบบวิธีนี้นะผมก็จะแนะนำว่า เออให้แบบวิธีเนี้ยข้อดีเยอะนะครับในกรณีอย่างที่บอกไปไก่ก็ไม่สำลักด้วยบางทีอย่างที่บอกแหละครับถ้าเราป้อนโดยตรงนะอ่าโทษนะครับป้อนแบบ อ่าจากเนี้ยใส่ปากบางครั้งไก่สำลักได้อะไรได้เนาะบางทีเรารีบเราอะไรเงี้ยต้องทำแผลอีกอะไรอีก เนาะมันก็คือจะถ้าเราไม่ชำนาญซะมันก็ผมว่ามันยากอะแบบเนี้ยบางทีแล้ว ไก่กลืนไม่ลงนะครับโดนตีหน้าคออย่างที่บอกมาเนาะก็จะประมาณนี้แล้วกัน นะครับก็โดยสรุปนะครับก็จะบอก เพื่อนมือใหม่ท่านนี้นะครับรวมถึงแนะนำเพื่อนมือใหม่ท่านอื่นไปด้วยว่าถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเป็นไปได้พยายามฝึกนะครับผสมยาแบบที่ผมบอกไปแล้วกันนะครับผมอย่างนั้นมันจะง่ายแล้วมันจะจบแล้วมันจะรวดเร็วแล้วไก่แล้วก็ สามารถเอ่อดึงยาไปใช้ได้ไวด้วยอะไรด้วยทำนองนี้นะครับผมโอเคครับผมก็จะมาตอบคำถามนะครับสำหรับเอ่อที่เพื่อนมือใหม่ท่านนี้นะครับถามผมเข้ามาเนาะก็จะประมาณนี้แหละนะครับหวังว่าเอ่อคลิปนี้เพื่อนๆก็ลองสามารถลองเอาไปเอ่อ ปรับปรุงนะครับอ่าไปลองเอาไปเอ่อเขาเรียกว่าไงปรับใช้แล้วกันปรับใช้กับเอ่อซุ้มฟาร์มของเพื่อนดูแล้วกันนะครับประมาณนี้แหละโอเคครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับท่านใดเนาะเกิดมีข้อสงสัยนะครับอ่าเกี่ยวกับคำถามนี้เนาะอ่าที่มีเพื่อนท่านนี้ถามมาแล้วกันอ่าเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถทิ้งคำถามนะครับไปที่เอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะเดี๋ยวผมมีเวลานะครับผมจะตามตอบไปทุกท่านเลยนะครับผม อืมแล้วยังไงนะครับมาถึงตอนนี้ผมก็ฝากช่องหน่อยแล้วกันนะครับอ่า Way of P'LUM นะครับวิถีพี่ล่ำนะยังไงผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ